ให้เธอหมดเลยทั้งใจไม่หวังอะไรเพราะรู้ว่าเธอคือคนที่รอมา
คุณมันก็เหมือนผู้หญิงทั่วไปนั่นแหละ
อย่ามาดูถูกฉันนะ ฉันเป็นถึงลูกเจ้าของโรงสี
มันเป็นอย่างนี้เหรอแกทำลูกฉันได้ยังไงฉันไม่เคยทำอะไรลูกฉันเลยนะปล่อยแม่ปล่อยแม่เดี๋ยวแม่จัดการให้เองไม่ต้องห่วงเลย
ผมแค่แค่ซ้อมบทละครฮะแม่ฮะแม่แม่นั่งก่อนนะฮะ
เดี๋ยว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 ไม่เรื่อง
นั่งก่อนนะฮะ เจ็บแค่นี้ทรายทนได้ฮะ ขอแค่หัวใจของแม่แม่ไม่เจ็บปวดทรายก็มีความสุขแล้วฮะ
โอ้ยลูกน่ารักจริงๆเลยลูกเนี่ยทำไมคุณคนใจดีอย่างนี้ไม่ถือโทษโกรธเขาด้วยนะบอกเขาด้วยนะลูกยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเพราะแม่แม่ดูแลอยู่นะคะ
เอาไปซ้อมเถอะลูกจ๋า
เดี๋ยวซ้อมกันต่อนะฮะ ผมจะไปดูถูกถูกคุณทำไมล่ะ ผมอะผมรู้ตัวว่าผมมันจน แต่ แต่ ผมไม่คู่ควรกับคุณดวงดารา แต่คนจนอย่างผม มันก็มีหัวใจนะฮะ เสร็จฉากนี้แล้ว แองเจล่าต้องเดินกระทืบเท้าออกไปนะฮะ
บทเขาดีจังเลยนะคะ อารมณ์ขึ้นถึงสุดๆทุกฉากเลย อืม มีต่ออีกฉากหนึ่งซ้อมกันเลยดีไหมคะ
ดีฮะ
ฉันนะเกลียดนางนี่ โธ่ฉันน่ะยิ่งกว่าด้วย
ลูกชายจ๋า
สวัสดีฮะ
จ้าจะไปไหนล่ะลูก
จะไปถ่ายหนังฮะ
อ๋อ อ่ะแล้วอีนางนี่ล่ะจะไป
อ๋อแม่ฮะคือแองเจล่าน่ะเขาขอติดรถไปที่กองถ่ายด้วยนะฮะจะได้ไม่ต้องขับรถไปสองคัน ทรายขออนุญาตไปก่อนนะฮะ
อ๋อจ้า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  จ้า อุ้ย
ได้รถของฉัน อืม
มาทำไมเรา
ไปแล้ว ไส้รถของฉันด้วยนะ อืม
หน้ามันเนี่ย แน่นางแองเจล่านะเดี๋ยวนี้มันชักจะล้ำเส้นอย่าแล้วมาหาผู้ชายถึงบ้าน
ผัวเผลอไม่รู้เรื่องเลยหรือไงเนี่ยว่าแม่คนนี้ทำอะไรบ้างหน้าไม่อาย
ฉันคิดว่ามันคงจะจับลูกชายของเราแน่เลย
พี่เหยาคิดอย่างนั้นเหรอ
ก็คิดอย่างนี้นะสิที่ถึงเป็นห่วงไงล่ะเธอไม่รู้เหรอว่านางเนี่ยพอแต่งงานมีผัวไปเนี่ยเรตติ้งตกหวบตกหวบเชียว
มันเลยคิดจะจับลูกชายของเราเพื่อโปรโมตตัวเอง
ใช่โอ้ยเด็กลูกครึ่งก็เป็นอย่างนี้แหละชอบกล้าได้กล้าเสีย
เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยนะจะต้องรวมตัวช่วยกันปกป้องลูกของเรา
โอ้ยจะให้ฉันนะนะมานั่งคอยตาม
ต้องทุกฝีก้าวด้วยซ้ำไป
นี่นี่นี่คุณกอบจะให้มานั่งเฝ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะเห็นจะไม่ได้หรอกนะโอ้ย
สวัสดีค่ะแม่แม่
โอ้โห หวัดดีจ้าข้าวฟ่างเออข้าวฟ่างจ้าข้าวฟ่างอยู่บ้านใกล้ๆกับลูกทรายเนี่ยข้าวฟ่างเคยเห็นอะไรที่มันผิดปกติในบ้านนี้บ้างไหมจ๊ะลูก
อะไรคะที่เรียกว่าผิดปกติ
เออ ก็อย่างเช่นเห็นผู้หญิงเดินเข้านอกออกในในบ้านหลังนี้นะลูก
เออ
อืมอ๋อ ยังไม่ทันสังเกตเลยค่ะ
โอ้ไม่ใช่เรื่องจริงเลย
ใช้ไม่ได้หนูนี่ใช้ไม่ได้จริงๆอยู่บ้านติดกันแท้ๆทำไมไม่สังเกตดูบ้างล่ะคะแหมถ้าแม่ๆเนี่ยได้มีบ้านอยู่ติดกันอย่างเงี้ยรับรองจะคอยสังเกตทั้งทั้งตลอดไปทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ใช่
ใช่ไหม
เนาะ
คิดแล้ว
นี่แม่ขอเช่าที่บ้านหนูเนี่ยสักสองสามเดือนได้ไหมจ๊ะ
ข้าวฟ่างเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่เองค่ะเพิ่งตกแต่งเสร็จแต่ว่าข้าวฟ่างคงปล่อยเช่าไม่ได้หรอกค่ะ
นี่ เจ๊ให้เดือนละสองหมื่นเลยนะ
แม่ให้สองหมื่นห้า
ป้าให้สามหมื่นเลยให้ป้า
ให้เจ๊
ให้แม่
ให้เจ๊
ให้แม่
ให้เจ๊
ให้แม่
หยุดหยุดหยุด เอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน เข้ามาอยู่รวมกันซะเลยดีไหมจะได้ผัดเวรกันดูลูกทรายไงเล่า
เอาก็เอาแต่ต้องหารค่าเช่ากันนะ
อ้าวแน่อยู่แล้ว
ดีมากก็ดีเหมือนกันฉันจะได้มีเวลาไปดูแผลฉันบ้างใช่ไหมตกลงว่าโอเคตามนั้นนะลูกนะ
เดี๋ยวก่อนนะคะข้าวฟ่างยังไม่ได้บอกเลยนะคะว่าข้าวฟ่างจะให้เช่าบ้านหลังนี้
โถนี่ข้าวฟ่างเราก็มาเช่าไม่กี่เดือนเลยนะเราเพียงแต่มาเช่าดูให้รู้ว่านางแอนจิล่าเนี่ยมาวุ่นวายกับพ่อทรายของเรามากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง
อืม
นะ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 
แล้วเงินสามหมื่นน่ะฟรีๆเลยนะไม่อยากได้เหรอ
อืม
เงินสามหมื่นก็อยากจะได้อยู่หรอกนะคะ แต่ระหว่างเนี้ย จะให้เขาฟังไปอยู่ที่ไหนล่ะคะ
เข้าฟัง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  อ้าว อ้าวเจ๊เจ๊มาทำอะไรกันที่ต้องเยอะแยะครับฮะ
ไอ้เจ๊
ฟังจ้ะ ไม่นะคะไม่มีทางค่ะข้าวฟ่างจะไม่อยู่กับเจ๊เด็ดขาดไม่
นี่มาถึงแล้วขอต้อนรับสู่ดินแดนคนโสดจ้าอุ้ย นี่นี่เชิญเลยเชิญทางนี้ เลยดีนะทางนี้ทางนี้นี่ นี่นี่นี่เข้ามาเร็ว ทางนี้เลย อุ้ย ฮะและนี่ก็คือห้องของเธอไง เป็นไง
เฮ้ย ทำไมบ้านเธอมันโสโครกอย่างนี้อ่ะ
อ้าว แล้วจะเช่าหรือไม่เช่าล่ะฮะ ฉันให้เธอเช่าถูกๆไว้นะ เดือนละ เจ็ดร้อย
ได้ค่าเช่าบ้านจากแม่แม่เดือนละสามหมื่นบาท จ่ายให้แจ้นเดือนละเจ็ดร้อยบาท
เหลือกำไรเดือนละ สองหมื่นเก้าพัน สามร้อยบาท
ฉันก็จะมีเงินผ่อนบ้านแบบสบายๆ
ถูกต้อง
ไม่ต้องทำงานหนักแบบไม่เห็นเดือนไม่เห็นตะวันอย่างที่เป็นอยู่
ถูกต้อง ใช่แล้วถูกต้อง แน่นอน
เฮ้ย
ว่าไง จะเช่าหรือไม่เช่า สองหมื่น เก้าพัน สามร้อยบาท
อะตกลงฉันอยู่
Yes อ่าดีมาก ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอขนของนะ โอเคปะ
อืม
นะเดี๋ยวช่วยทำความสะอาดด้วย แล้วอย่าลืมนะ มัดจำมาก่อนเลยสามเดือน
มัดจำนี่มัดจำ
อ่าไม่ต้องมัดจำก็ได้นะ เดี๋ยวช่วย
แม่เห็นว่าลูกชายเขาเป็นเจเพศปีนี้แม่ก็เลยเป็นห่วงแล้วก็คิด
ก็เลยย้ายบ้านเนี่ยเข้ามาอยู่ใกล้ๆกันเพราะว่าจะได้คอยดูแลสุขภาพไงลูกจ๋า
ใช่จ้ะแล้วแม่นะเอาดวงไปดูแล้วนะดวงลูกชายปีนี้อาจารย์ท่านบอกว่าไม่ค่อยดีบริวารเนี่ยจะทำให้เดือดร้อนบางทีอาจถึงเจ็บไข้ได้ด้วยนะ
อืม อืม
แม่ก็เลยคิดว่ามาอยู่ใกล้ๆนี่นะ
แล้วจะได้หนักเป็นเบาไงลูกทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น
เออจะได้ช่วยกันดูแลทุกอย่างใช่ไหม
ฮะฮะ
อืมนะ
จ๊ะ
ก็แล้วแต่แม่แม่เถอะนะฮะ
อืม
ทรายต้องขอกราบขอบพระคุณ
โอ้ย
แม่แม่ทุกท่านมากเลยนะฮะ
นะ
บุญคุณครั้งเนี้ยทรายชดใช้ทั้งชีวิตก็คงจะไม่หมดนะฮะ
โอ้
โอ
โอ้ยช่างเป็นคนดีจังเลยลู
้ยลูก เด็กกตัญญูอย่างนี้
กกตัญญู
น่า
นะไม่ต้องเป็น
มากเลยนะลูก
รักจริงๆเลยเนี่ย
ห่วงนี่ก็ไม่ต้องเอาไปอย่างนี้อย่าให้มันเลย
นี่แล้วอะไรก็จะเตรียมเตรียมของกันดีกว่านะแล้วอาหารฉันเตรียม
เออ
เออลูกจ๋ามเมื่อ
เองส่งเช้าเย็นสี่ห้าเวลาเลย
ร้อนใช่ไหม
คืนหลับสบายไหมลูกที่นอนดีไหมลูกถ้าไม่ดีเดี๋ยวแม่เปลี่ยน
อืมเนี่ย โอ้เตียงหักแล้วยังถ้าเตียง
ไม่
ให้ใหม่
หักแล้วก็ว่า
ร้อนใช่ไหมลูกไม่ร้อนใช่ไหม
นะจ๊ะลูก
เออแล้วอาหารไม่ต้องห่วงนะลูกนะเช้ามาเลยนะ
ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรแค่อยากให้เธอเข้าใจและลองรัก